นมัสการครับอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ อาจารย์
มาเจริญพรคนมีโชคเจียนน้อยพารวยเจอุพาเฮง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้จำได้อยู่
เขาก็สิเอิ้นถูกเที่ยนี้ล่ะถูกแท้ๆละเลข
ถูกคักบาดนี้
คือคักเล่นบ่บาน
เอิ้นถูกบ่หาแต่ถาม
ถือคักๆ มาทุกรอบเนี่ยเอิ้นซื้อผิด
อืม
แม่น
นะครับ แต่ว่าบังเอิญที่มือนี้มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ
บ่แล้วมันก็มาฮอดคือกันนี่นี่
ครับ
พระอาจารย์มันก็มาฮอดวัดกับคนมีโชค
มาจอบอยู่สามรอบแล้ว
ไปทำบุญ
เก็บ เก็บหนี
บ่
ทำบุญไสค่ะ
มาเอิ้นจั่งใดก็บ่ปาก
อ๋อ
แต่ว่าหน้าต่างก็เปิดไว้ แต่ส่องเข้ามาคือกุญแจคล้องว่าซั้น
คือบ่เบิ่งรถรถจอด
รถก็จอดหั้นบ่มี
เพิ่นบ่ถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่วัดเต็มอยู่
เอาก็ได้ไปถามนี่
ก็ได้ไปถามหั้นล่ะ
เพิ่นก็ว่านอนอยู่หั่นล่ะเพิ่นอั่นจำวัดว่าซั่น
มา เอาเพิ่นบ่เห็นเฮาไปบ่
อือจำวัดจั่งใดคือคล้องลูกกุญแจแน่นอิ้งติ้งอยู่ว่าซั่น
เอาไปอันเอาเงินไปให้ วัดป่ามนนาถที่ FC โยมเพิ่นโอนเงินมาร่วมทำเฮ็ดเสาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญโบสถ์นำ
เอาบุญโบสถ์เพิ่นสร้างโบสถ์บ่คะรึหยัง
เพิ่นสิเฮ็ดโบสถ์บูรณะโบสถ์ใหม่นะเพิ่นสิออกออกออกหมด
โอ้บูรณปฏิสังขรณ์จ้ะ
อ๋อ ฟังเว้าอยู่นั่นนี่ว่ามันสิเฮ็ดโบสถ์อยู่นี่บ่แม่นตั่วซั้น
บ่
โบสถ์นี่
อยู่พู้นติ
สมบูรณ์แล้ว
อืม
วัดห้อยพระบาทครับ
รอยพระบาท
นี่ฮอดพระบาท
ครับ
อ๋อ
ให้ว่าสิว่าบูรณะก็ให้ถือว่าสร้างใหม่ซะครับสร้างใหม่เพราะว่าเพิ่นสิรื้ออันเก่าออกเบิด
แต่ว่ามันสิบ่ได้สมันสิบ่ได้สวดบ่ได้หยังใหม่ซื่อนะ
อ้าว สร้างใหม่จั่งใดผู้หนึ่งผันว่าบูรณะ ผู้หนึ่งผันว่าสร้างใหม่
เพิ่นก็สิทุบกำแพงทุบเสาเอาหลังคาออกเบิดอะครับ
เอาออกหมดแต่สิจงไว้คือว่าแบบบ่ได้สวดอีกบ่ได้บทพุทธาภิเษกอีกอะนะคือว่าความมันความมันเก่าหั่นนะมันน้อยอะนะเพิ่นสิขยาย
ครอบ
โอ้เอ้า
อ๋อขยายโครง
ขยายออกหมดมันน้อย
อืม
แล้วเพิ่นเฮ็ดรูปแบบใหม่จังซี่น่ะ
เสาเสาโอ๊ยว่าเฮ็ดใหม่ซะคันสิเฮ็ดปานนี้
เฮ็ดใหม่บ่ได้คันเฮ็ดใหม่มันต้องได้สวดอีกอยู่บ่เฮ็ดใหม่
ต้องได้ฟังลูกนิมุงนิมิต
เออ
เอ้าก็ใหม่ปานนั้น
ต้องหลายอย่างเดะครับ
แต่เฮ็ดใหม่
ขยายขยาย
หลายอย่าง
ครับอันนี้คือขยายนั่นล่ะ
องค์องค์ประธานก็คือเก่าแต่ว่าสิเปลี่ยนเสาใหม่คือแบบตอนนี้ไว้ญาติมันจองเสานำหั้นนะ
ขยายข้างออก
อืมเสาอืมเสากลางนี่35,000เสาของนี่ต้นละ25,000นะก็เลยเอาเงินไปถวายเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีโชคเพิ่นก็จอง
ปรับปรุง
ใกล้สิแล้วแล้วบ่
บ่
เสาจักบาทเสา
เสา25,000เสาเสานอกเสาอ้อมเสากลาง 35,000 คนมีโชคเพิ่นจองเสากลาง
บ่ อืม อืม โอ้
ตัว
คือเป็นตาได้บุญหนักปักใหญ่แท้น้อคนมีโชค
ก็ได้เลย อัดแกนไปข้อดีจองเลยแม่นแม่นแม่นตั้งที่เรางวดคนหนึ่งอะเต็มเต็มคาราเบลเลยเนาะ
บ่
เว้
บ่คาราเบลลอตเตอรี่สองใบ
ย
ฮาพุ่นเดะครับ
โอ้ห้าใบ
เว
โอ
ครับ
้
้
ย
อ่าใบใต้ดินอีกมันก็มาแกล้งเนาะ
อือ
บ่อืมเอาๆๆๆดีใจ
อืม อันนั้นแหละอันไหนเว้ายาวแล้ว
อ้าวพระ พระอาจารย์อันนี้คือที่จริงมื้อนี้ก่อนที่พระอาจารย์จะเดินทางไป
ฮะ
อ่านครพนมนะครับ
นครพนม
เพราะว่าพรุ่งนี้ออกแต่เช้าเติบ
เปิด
เช้าเติบนะครับ
โอ้ยเกียบบ่ทันตัวสั่น
มื้ออื่นนี่อ่าเก้าโมงก็จะออกจากวัด
อืม
นะครับ มื้ออื่นเลิกงามยามดี มื้อนี้ก็เลยจะสรุป
อืมเอ้า
นะครับ
คือสรุปแล้วหมู่บ้าน
โอ๊ย อย่าฟ้าวให้ว่าแหน่
โอ้เพิ่น
เพิ่นสิไปโดนหลายมื้อบ่
ห้าครับ
ห้อยก็สิ
ไปห้าวัน
สี่ห้า
เลขออก
หวยออก
วัน
มันสิ้นเดือน
หวยออกพอดี
หลังหวยออกบ่
สิ้นเดือนจังสิมา
ค่อยสิมา
สิ้นเดือนก็วันที่ยี่สิบเก้าไง
จักสิได้มาบ่มาคือกะอันนี้ไว้นะ
อ๋อ
เพราะว่าข้าอั่นพระอีกรูปหนึงเพิ่นสิข้าพระเพิ่นพาไปเที่ยวพระพาลวง
อ๋อ
สิได้ลวงนำเพิ่นตัว
แสดงว่าเราโชคดีตั่วซั้น เหยียบบ่ได้มา
อืม
ครับ
นั่นล่ะก็สิเดินทางมื้อนี้ล่ะ
อุ๊ยปะโอ้บ่แม่นสิ เต็มๆบ่ซั้นโชคดีเดะนี่
เต็มตั่ว
โชคตัวยังว่าเต็ม
โชคดีสิ
ครับเจอูกับเซียนน้อยมาก
มาทันพอดี
จังหวะพอดีเหมาะเหม็งเลย
แม่น
นะครับบัดนี้ เจอูยังบ่ทันได้ลงจากคลิปเนาะ
บ่ทันได้มามาอยู่แต่ว่าบ่เคยได้
ยังบ่ทันได้ลงจักคลิป
ครับ
สัมภาษณ์ มื้อนั้นมาแก้บนแหม
อืม
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เมื่อวานนี้ผมสรุปไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้
อืมคือว่าอันล่าสุดนี่
วันพระอั่นเดะ
อืม
เมื่อคืนวันโกนนี่ครับ
วันโกน อ๋อ
แม่นเมื่อคืนวันโกน
โอ้มื้อนี้วันพระ
มื้อนี้
นะครับ
แม่นอีหลี
วันพระ
มานี่ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีพระอาจารย์ผมบ่ลืมแล้วเหรอครับ อัน
โอ้ยแห่งหังเฮายังลืม ที่แรกเอาว่าสิเว้ากับข้าวฟังแล้วคนมีตัวเว้าเนาะเด้อเพิ่นมาเขียนให้บ่มันแม่นบ่
ครับ
มาเขียนให้มาเขียนเขียนให้มาย้อนลงนั่นเห็นบ่ยังลืมเลย
ย้อนอีกแล้วบ่อาจารย์
มันมันนี่มันเขียนบ่ฮึ
บ่ได้หย่อนดอกเขียน
เพิ่น เพิ่นมาเพิ่นมายิ้มให้คล้ายๆกับ อ่า
ปู่น่ะ
ครับ ปู่มามายืนยิ้มหัวเราะก่อน
กับกับตัวเลขนี่
อืม
แม่นครับแล้วก็เอาตัวเลขมายื่นให้พากันเพิ่นว่าพากันพากันโง่
อืม
เนี่ย
ก็สิโง่อีหลีล่ะสี่สามแฮ่งเลขชัดแต่ยังบ่ถูก
หาย ครับ
อืม
นั่นล่ะ
นั่นล่ะบัดนี้เอ้า เพิ่นก็ยื่นให้เป็นตัวที่อยู่ในกรอบ
อืม เอออยู่ในกรอบนั่นล่ะ
นะครับแม่นครับ
สี่เหลี่ยม
ตัวนั้นล่ะ
ค่ะ เอ้า ยิ้มให้แล้ว เอ้า
ครับ
เพิ่นเอาให้แล้วมันก็ไปนะ
เอาให้แล้วก็ไปเลย
แล้วก็เพิ่นบอกว่าอั่นยังงูยังงูหลายจังซี่นะ
ครับ คือให้แล้วก็เอาเอาบ่ได้จั่งซี้แหม ปู่ปู่ประมาณว่า
โอ๊ยปู่ก็เขียนหลายโตโพดเนาะ ลูกหลานก็ปึกเนาะ
งวดมื้อนึงมันมีจักตัวมันมีสามตัวมัน
สามตัวสี่ตัวนั่นแหล้วสี่สี่สามห้า
มีสี่สี่สามห้า
แล้วมาขีดเลขหนึ่งไว้อีกเดะ
เออบ่ฮู้จักนำเพิ่นเนาะเพิ่น
อืม
อันนั้นเพิ่นเฮ็ดมาจั่งซั้นเราต้องเฮ็ดตามเพิ่นจั่งซั้นเนาะ
อืมอืม
ครับ
คันเพิ่นบ่พาก็เห็นบ่ซั่นน่ะคือจั่งเพิ่นบ่พาเราก็บ่ได้พาเดะเห็นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
อืม
บัดนี้หลังจากนั้น หลังจากนั้น
อืม
นะครับ ปู่ว่าจั่งใดเกาะครับอาจารย์
นั่นเห็นบ่มันจะลงเอาไฟดับ
อืม
อ่า ไฟดับ ไฟดับบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าโทรศัพท์ก็ยังถ่ายได้อยู่
อืม อันนั้นนี่บ่มีหยังเนาะบาดเนาะมันก็โดนเนาะ
ครับ
ยังบ่ฮึ
โอ้
ปู่ยังมาอีกบ่ฮึ
เลขอยู่นำมันบ่ครับ สะก่อนฮึ
เออเอารับรับรับตัวรถเนาะ
อืม
ครับ
บัดนี้ปู่ก็ได้วันมามาอีกนะปู่ก็ได้ว่าเลขอยู่น้ำมัน บอกจะบอกมันงูใหญ่มันงูหลายนะบอกเดี๋ยวมันงูหลายนี่ว่าแบบนี่ล่ะ
อืม
เลขอยู่น้ำมันนะ
อืม
หันไปจุดธูป
ไปจุดธูป
ก่อนเวก่อนเวลาเที่ยง
ให้ไปจุดธูปก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
แน่
ครับ
จุดแล้วบ่หั้นนี่
จุดแล้วครับ
จุดแตะมือบอกคุณน่ะ
ขนาดที่จุดแล้วก็คือได้651
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นมากงวดนี้เพิ่นย้ำอยู่สองเที่ยว่าเลขอยู่น้ำมัน
ครับ
เนี่ยมันงูหลายอันนะบาดนี้ปูมาเจนี่บัดนี้ปูเพิ่นนั่นมาเที่ยที่สองมาคือเมื่อเพิ่นมาเขียนเลขให้ เขียน เขียนอันนั้นนี่บอก
หกเจ็ดสาม
เออหกเจ็ดสาม
นะครับ แต่ว่าหกเจ็ดสามกับศูนย์สาม
อืม
แต่ว่าเลขสามมันจะแปลกๆ ตรงที่ หางมันยาวเกือบจอดกัน
อืม
เลขสามน่ะ
นั่นแหละ
แม่นครับ
เออ
มันแปลก
อืม
อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นเขียนให้นี่
ปกติ คือคือปู่เขียนมาจั่งซี้เดะครับก็เลยเฮ็ดหางยาวตามที่เพิ่นเขียน
อืม อืม
ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็น เป็นเลขแปดเป็นไปได้บ่หั้นนะก็เลยคิดแต่
เกียบเป็นพู้นแหล้วนั่น
ครับ แต่ว่าตอนที่ปู่เอาตัวเลขในกรอบมาให้พระอาจารย์น่ะ ปู่บอกว่าอยู่ในนี้หมด
อยู่ในนี่เหมือน
เนี่ย
เพิ่นเพิ่นบอกเลยครับว่าอยู่ในนี้หมดก็เลยว่าถ้ามันเป็นเลขแปดนี่ อยู่ในกรอบมันบ่มีแปดบาดนี้
นั่นล่ะที่มาของเจ็ดหกเจ็ดสามน่ะ
ครับ
คือปู่เป็นคนเขียน
ครับบัดนี้ปู่เพิ่นมาเขียนให้เป็นตัวเลย
เออ บาทนี้อันที่ว่าศูนย์เก้าเจ็ดนี่ เมื่อปู่เอาไข่กับกุ้งมาให้พร้อมกัน
อืม
นั่นนะ
มาแสดง
โอ้นั่น
มาแสดงอันนั้นก่อนครับอาจารย์
มือมือมือต่อมาเมื่อมานั่นนั่นเพิ่นว่าเทียนข่อยนั่งอยู่เพิ่นใดบัดนี้มีคนย่างเข้ามาเอิ้นดูเข้ามาคนหลายมาอยู่บ่งเดินนั่นน่ะ มาเขาก็เลี้ยงแถวกันไปเลี้ยงแถวกันนั่นนะคนหลายๆน่ะ แล้วก็ก็จับกุ้งออกมาผู้ละตัว
หมดซุคนน่ะ
มันทุกคนน่ะแต่ว่าบ่ได้นับไปจากคน
อืม
แต่ออกมาแล้วเขาก็วันนี้ก็เตรียมเขาบักบักหัวหน้าเขาก็ได้วางจะอ้าวเดินเก้าถอยหกเดินหกถอยเก้าเดินเก้าถอยเก้าเดินหกถอยหกยุงสั่นน่ะตลอดสลับกันยุ่งที่ตลอดนะ
อืม
หมายถึงว่าคนนี่บ่
อันซุ่มมาเฮ็ดน่ะ
นั่นล่ะ
ซุ่มบอกกันน่ะ
ยืนอยู่น่ะ
ยืนดูเขาก็เดินไปเก้าเที่ยถอยหก
ให้
โอ้ก้าว
เดินเก้าถอยหกเดินหก
ก้าวถอยหน้าถอยหลัง
เดินเก้าถอยหกเดินหกถอย เดินหกถอยเก้าเดินเก้าถอยเก้าเดินหกถอยหกจังซี่อยู่ที่ตลอดนะเว้าตลอด
เพิ่นว่าจั่งซั้นบ่
อืม
อืมเพิ่นเว้าบ่นี่น่ะ
อืม
อืม
บาดนี้เฮ็ดเรียบร้อยปั๊บเอ้าเขาก็สิหนีเขาก็เลยเดินมาถามเอามันพากันมาเฮ็ดหยังก่อนนี่ว่าซั่นมาแสดงให้พระอาจารย์เบิ่งครับว่าซั่นเว้าซ้ำนี้ดิ
อืม
แล้วก็ไปเนี่ย
แสดงให้อาจารย์เบิ่งว่าติ
อืม
เดินเก้าถอยหก เดินหกถอยเก้า เดินเก้าถอยเก้าเดิน
อืม เดินหกถอยหก
เดินหกถอยหก
อืมนั่นน่ะบัดนี้มานี่นี่ข่อยก็เลยบอกว่ามาจำซะเพราะว่าข่อยบ่ได้อยู่นะให้มาจะเอาตัวใดกันแน่ๆก็มาสร้างสินะเพิ่นเอากุ้งกับไข่มาให้เอาข่อย แต่ว่าปากน่ะเพิ่นน่ะเว้านะว่าเรียกอยู่น้ำมันคือเก่าดิ
อืม
เอาเพิ่นเอากุ้งกับไข่มาให้ข่อย แต่ว่าเพิ่นว่าเรียกอยู่น้ำมันนั่นนะบาดนี้บังเอิญก็ไปจุดได้หกหกหาหนึ่งกันบ่กลับไปถือกระดาษแผ่นหนึงขึ้นมาหกศูนย์เก้ากับศูนย์แปดนี่ตักถือมาใส่กระดาษกระดาษแผ่นนั้นเป็นของปีไก่นี่
อืม
เป็นแผ่นนั้นคือบ่เสียแต่ทุกทุกแผ่นคือเสียนี่
อืม
นั่นน่ะ
ไปเก็บได้อยู่ของต้นไม้ 609 กับ
อืม
80
ที่จริงมันต้องเสียแล้วนี่นี่นะเพราะว่าทุกทุกงวดมันเขาเพิ่นสิเผาถิ่มเผาถิ่มรถจังซี่นะ
อืม
ตอนนี้มันยังเห็นอยู่เลยนี่เขายังงงคือกันตัว
อันนี้เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเลยบ่ได้เผา
แต่ว่า 80 ผมบ่ได้เขียนไว้ครับ เพราะว่ามันบ่อยู่มันบ่อยู่ในกรอบ มันบ่มีเลข
อืม
8 นะครับ ก็เลยบ่ได้เขียน 80ไว้
อันนั้นคือมาของเลขหกศูนย์เก้าเพราะว่าปูว่าอยู่น้ำมัน พอดีคนมีโชคเนี่ยแกได้หกศูนย์เก้าซื้อกระดาษหกศูนย์เก้ากับอันนั้นมา
อันตัวบ่เขียนนี่สำคัญอยู่เดะ
นั่นน่ะ
เขียนเถอะแหม
แต่ว่า 609 เนี่ย ทั้ง 3 ตัวเนี่ย มันจะเป็นตัวเลขที่อยู่ในกรอบหมดเลย
มันอยู่ในนี่อยู่ในกรอบแม่น
อืม
ครับแมน
แม่นอยู่ในหั้นหมด
อยู่เบิดเลยกะเพราะว่าปู่บอกว่าอยู่ในนี่หมด
อืม
ผมก็เลยบ่เขียน
ที่เขา
80
อันนั้นที่เขาว่าว่านั่นบ่เพิ่นพากันมาอยู่หลายๆเพิ่นก็ทันได้หนีน่ะเห็นบ่คนนั่นที่มาอันนั้นมาน่ะ
เขียนซะ
อ่าทันได้หนีจังซี่นะ
เขียนเป็นกันซะ
เขียน080บ่ครับ
นี่แหละ
แต่ว่าก็อย่าลืมเพราะว่าตอนนั้นบอก FC อยู่ครับว่า 03 ที่ปู่เขียนให้เนี่ย
อืม
หรือว่าก็คล้ายๆเลขแปด
ระวัง มันมันหางยาว
แม่น มันหางยาวนะครับ
อืม
มันหางยาว03 เนี่ย มันหางยาวระวังเด้อมันจะเป็น 08 นะครับ
อืม
บาดนี้
กับ กับเจ็ดแปดนั่น
ครับ
ที่ว่าที่เว้ากันมื้อนั้นน่ะ
ครับผม ก็บังเอิญเลขตัวที่เก็บได้ มันก็เป็น 80
อันนี้เอาบังเอิญว่าจะเอาซั่นน่ะแม่นบ่ล่ะอันตีที่แรกก็เป็น609มันก็มีอยู่เนี่ยผมก็เก็บว่า609มาอีกเนี่ยบัดนี้อันนี้มันบ่ไปไกลกันน่ะนะเลขน่ะอันเก็บบ่ได้ก็บ่ได้ มีมีไปไกลตัวเดียวคือตัวใดรู้จักบ่ฮะมีบ่คือมือคือตัวใด
เลขธูปครับ
ห้าหนึ่ง
เออเลขธูป651หั่นน่ะ
หกห้าหนึ่ง
นั่นล่ะสำคัญ
สำคัญอยู่บ่ครับอาจารย์
เอ้า <laughs> มันเคยเป็นมันบ่
แม่น
สำคัญนี่เลขมันคือหมู่น่ะ
สำคัญอยู่เดะ
โอ
ให้ระวังดีๆ
้ บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดบัดคันปู่บ่อยู่
เขาก็เลยบอกว่าเน้นมามาว่ามาในคาบ่ได้มาคาบ่ได้คามาบ่ทันน่ะนะเพิ่นก็เลยเอากุ้งกับไข่มาให้ข่อยเลยบัดนี้
นั่นล่ะเพิ่นเน้น
อืม
แล้วยังมาเน้นอีกว่าเลขอยู่นำมันแต่เก่า
อืมแต่มันเอากุ้งให้แล้วก็ได้มาเลขน้ำมันนี่
นั่นเด้
ครับ ถ้ากุ้งกับไข่ตีง่ายๆมันเก้ากับศูนย์เนาะ
แม่น
ผมผมบ่ตียากคันกุ้งกับไข่นี่
ก็เก้าศูนย์เท่านั้นตั่ว
ครับมีแต่เก้ากับศูนย์
บัดนี้พระอาจารย์ก็ได้ตีเป็นไข่เป็นศูนย์บ่กุ้งเป็นเก้าแม่นบ่กับกุ้งอีกเป็นเจ็ดก็ได้ตีศูนย์เก้าเจ็ดไว้อย่างนี้
กันไว้เนาะ
กันไว้ แต่ว่าเพิ่นเอาให้แต่ว่าปากเพิ่นยังว่าอยู่น้ำมันนั่นเลขอยู่น้ำมันนั่นน่ะเดี๋ยวมันโง่หลายนี่น่ะ
ไข่อยู่ปู่บอกว่าบ่บอกเอาถ้ามันซื้อบ่ถูกเอาไข่ไปทุบหัว
ว่ากันว่าซื้อไข่ซื้อบ่ถูกครับทุกหัวมันคนเดินบ่หันไปทางไหนดอกบ่บ่สนใจซุมซุมนี้น่ะ
แม่นรู้จักแล้ว
เออรู้จักแล้ว เขาไปอัดซุมนั้นแล้ว
แม่น
เพิ่นก็บ่วางได้เนาะ
อัดซุมใด
เอ้าใครทุบหัวเจ้าจำบ่ได้บ่
โอ
ไก่ทุบหัวเพิ่นอัดโลดเพิ่น
้อืม
อืม
รู้จัก
ก็คือจังว่าว่าเอากุ้งเน่ามาให้เพิ่นก็ฮู้จุ่มหมอสำคัญตอนนั้นเขาฮู้จักแล้วจังซี่นะ
กุ้งเน่ากุ้งน้อย
เพิ่นรู้จักแล้ว
อันนี้
อืม
นะครับ
กุ้งเน่าบ่
ฮะ
กุ้งเน่าบ่นี่
บ
บ่เน่า
่ ก็จังสิตีเป็นอันที่เอาเกล็ดใส่น้ำบ่เนาะ
แต่ว่าพระอาจารย์พระพระเจ้าเลี้ยงแถวกันอยู่ไกลๆพุ่นนี่พระอาจารย์นั่งอยู่นี่สิเหลียวเห็นบ่ว่ามันเน่าหรือบ่เน่าครับ
ปูเอามาให้บ่เรื่องปู
โอ้
ให้ถามแหน่กุ้งเพิ่นถือมาเพิ่นเอาหางขึ้นหรือเอาหัวลง
มันคนมันหลายคนมันถือมันมันถือต่างกันนี่บ่ได้ถือแบบเดียวกันหมดดิ
บ่ ถือจั่งใดถือห้อยบ่หรือถือ
ก็แล้วแต่เขาที่ถือที่เขากำก็มีจังซี่ก็มีอย่างนั้นแล้วแต่เพิ่นจังซี่นะ
กำ
ถือเอาผู้ละโตละโตโลด
อือแต่เขาจกออกจากกระเป๋ากางเกงน่ะกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อน่ะซุมมันมาเฮ็ดน่ะ
แน่ บ่
อืม
กระเป๋า
มันก็แปลกตรงที่ถือกุ้งคนละโต
เนาะจักถือจั่งใดผู้ละโต
เนี่ย
อืม
คือให้คิดไปทางอื่นอีกแล้วน้อบาดนี้
อืม
ออกจากกระเป๋านี่
มีซุคนอืม
ครับ
เดี๋ยวนี้ว่าว่าการันตีคือว่าว่าง่ายๆคือว่าเก่าบ้านมีอยู่เพราะว่ามัน
เก้าแท้ แต่ว่าออกจากกระเป๋าบาด
มาแท้
ให้เว้านำจักคำแหน่จ้ะก็คือเก่า
เอาเว้าสิเว้าซะแม่
แปดเก้าบ่
ก็แล้วแต่ไผอันนั้น
กระเป๋าเดะ กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงแม่นบ่
เอออย่าไปตีไปไกลบ่นั้นเนาะเขามาแสดงให้เบิ่งก็ยังว่า
เอามาเพิ่นแสดง
อ๋อ ก็จั่งว่าว่า
อืม
เว้าซื่อซื่อดอก ก็คือหว่างสี่สามนี่ล่ะ
อืม
นั่นล่ะ
อันน่ะ
เจ้อุ๊มันคิดแปลกแปลก
มื้อนั้น
คือเจ๊เจ๊อูมักแปดเก้านะ
อืม
บ่ได้มักเดะ
เอาบ่ได้มักบอก
ก็คือจังเพิ่นนั่นว่า43นั่นน่ะ
แม่นแต่ว่า
จั่งว่า
งวดมื้อนึงนั่นน่ะ
โอ้
คือสิเขียนทับเลขหนึ่งมาทับไว้จั่งซั้นซั้นเดะงวดว่างหั้นแต่ว่าเซียนน้อยเห็นแล้วนั่นคือมักคักแท้สามว่างหั้นซั้นดอก
อืม อืม อืม
ครับ
ก็มาอีหลีเดะ
มันก็บังหาเก็บไว้กันไว้จังซี่อืม
เพิ่นบังเนาะ แม่นอยู่ดอก
นะ
บัดนี้ปู่บ่อยู่เลขสัญจรจั่งใดเราสิรู้จักบัดสุดท้ายบัด
อันนั้นก็
อืมแม่น
ข่อยเขาก็มาทันจังซี่นั่น อันแต่ว่าเขาบอกเพิ่นมาย้ำไว้ก่อนนั่นตัวบัดนี้เพิ่นก็สิมาเน้นคือว่าเน้นตัวนี้เขา
เพราะว่า เออเนาะ
มันเน้นคำว่าอันนี้แล้วล่ะเน้นตัวนี้แล้วล่ะ
อืม
เน้นตัวก่อตัวกุ้งตัวนี้แล้วล่ะ
กุ้งกับไข่
อืม
เพราะว่ายามเพิ่นไปยามใดเนี่ยบัดเลขคันสมมุติสัญจรยามมาเพิ่นสิมาบอกมื้อ
ครับ
มื้อสุดท้าย
สุดท้าย
รอรอสุดท้าย
นั่นล่ะ
อันนั้นข่อย
สุดท้ายน่ะมันมันสิตรงซุงวดเดะคันออกสัญจรเพิ่นสิบอกถูก
ข่อยสิมาที่ 28 28ตอนแลงแต่ว่าจักสิฮอดวัดบ่ฮอด
น่ะ
ค่าเขาพาลวงก็จะได้ลวงมันบ่ล่ะ
หาเทื่อเพิ่นลงไปทางอื่น
เออนั่นน่ะก็ข่อยก็เลยกันไว้นะ
ครับ
เออถ้ามาถ้ามาอันนี้ก็ <coughs> เขาจังว่าว่าลงทุนได้แต่ว่าจะลงทุนหลายข่อยจะว่าลงทุนหลายค่ามาทันจังซี่นะซั่นดี
เพราะสัญจรนี่แตกคักอีหลีเดะ
อืม
ว่าถ้าสัญจรบัดใดเพิ่นมาย้ำเนาะ
มาบอกโลด
บอก
เพราะว่าอั่น <coughs> วันนี้พากันฉลองกันน่ะแฮงคักม่วนกันจังหยังนี่ซุมาถ่ายอยู่วัดน่ะ
อืมเอ้า
มื้อคืนนี้เดะครับนี่
เมื่อคืนมาฉลอง
แม่น
อืม
อันนี้คือมื้อคืนล่าสุดนะครับ
บ่ได้บ่ได้มาบอกหยังบอกเองแต่ว่าเพิ่นม่วนกันเพิ่นฉลองกันน่ะนะ
อืม
เพิ่นพากันฉลองกันแล้ว
เดี๋ยวนี้เพิ่นย่างวึ่นๆๆอยู่เตรียมไอ้อันนั้นเพิ่นนั่นนี่น่ะซุ่มมาตะกี้น่ะถ้าได้เมียเคลียร์ดอก
อืม
รถหมอลำรถหนังหมู่นั่นล่ะ
อ่า เต็มรถ โอ๊ย เต็มเดินวัดอยู่ติ
อืม
จักไผเป็นไผแม่นบ่อาจารย์
อืม
ค่ะ
งวดนี้ยังบ่รู้ว่าสิวงตัวใดนะครับ เลขสัญจร อาจารย์ไข่ก็
บ่บ่แน่ใจก็เพราะว่าต้องรอมื้อสุดท้ายเนาะ
บ่แน่ใจ ครับบ่แน่ใจว่าจะวงตัวใดแท้
บัดนี้บังเอิญมันก็บ่ได้อยู่พร้อมจังซี่นะแมันบ่ล่ะบัดนี้ นี่ล่ะ
แต่ว่าจั่งใดก็ <laughs> เลือกจับเอา
อืม
เนาะ
ครับ
เอารอรอรถวันที่28 29พุ่นน่ะ
หรือสิให้คนมีโชควงบ่
ก็มีโชควงๆตัวเดียวรู้จักหมดนั่นน่ะ
เตะเข้าโกโลดแหล้ว
เตะเข้าโกเจ้าของ
รอเบิ่งวันที่28 29คันมาก็ฮอดในมื้อเช้าสิรู้จักว่าวันที่29วันที่29น่ะเพิ่นสิรู้เลยว่ามาบ่มา
อืม
อ่าบอกเลยบอกคนมีโชคห้ามโทรห้าม LINE ห้ามหยัง
คันคนมีโชคบ่ได้โทรก็สิแม่นอาจารย์ซั้นตั่วโทรมา
บ่โทร
สิให้เชียร์ครึ่งรึเชียร์เต็ม
เอาอีหลีตัวมันอยู่ไกลโทรมาเฮ็ดหยังเนาะ
เอ้า แต่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ยังโทรมา
บ่
เอ้า
เอานะครับเนาะ
ตั่วอืม
กับสรุปล่าสุดเมื่อคืนนี้
อืม
ก็บ่มีความเคลื่อนไหวในส่วนของตัวเลขแต่
ตัวเลขบ่เคลื่อนไหวดอก
ฉลองแล้ว ผู้มาอยู่วัดนี่ฉลองกันแล้ว
เขาฉลองมาสองงวดแล้วเนาะเขามาแต่งวดพุ่นเนาะอืม
ครับ
เอาจั่งซี้ซะขอเบอร์โทรอาจารย์แหน่ เพราะว่าคืนนี้มันคืนวันพระสิโทรมาแต่ตอนตีห้าแจ้ง.
สิโทรมาถาม
ว่ามาเพิ่นมาแล้วมาเมื่อคืนนี่
บ่
อืมว่ามามื้อนั้นน่ะมื้อที่บอกว่ามามามาย้ำให้แน่น่ะ
ครับ
พอดีบอกว่ามาย้ำก่อนวันศีลน่ะก่อนวันพระน่ะก็เพิ่นมาก่อนมื้อหนึงนั่นเด้ก็ไข่กับกุไข่กับกุ้งน่ะเพิ่นเอามาให้น่ะมื้อเพิ่นมาย้ำ
เป็นตัวที่ปู่เอามาย้ำเลย
อืม
แต่ว่าบ่ได้มาบอกเป็นตัวเลขแต่เอาไข่กับกุ้งมาย้
อืม อืม
ป๊าด
ำนะครับพระอาจารย์ไข่บอกว่ามาย้ำในเด้อปู่เอ้ยก่อนที่สิไป
ขามาขามาขามาบ่ทันกลับขึ้นมาบ่ทันจังซี่นะ
อ่า นั่นล่ะ ปู่ก็เอามาให้เลย
บัดนี้ถ้าขึ้นมาทันนี่ปั๊บแล้วมาย้ำดกเอาเอามาให้อีกนะบ่ยังคัก
ครับ
คัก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 มาวันที่28 29
คันสิคัก
คันสิฮู้อีกคือบทสรุปคือวันที่หนึ่ง
มันก็ซื้อบ่ทันแหล้วครับอาจารย์
บ่หนึ่งยามมื้อเช้าน่ะจังสิฮู้อีหลี
ซื้อทันคือเก่านั่นล่ะ
แต่ว่าจะมาแบบ
แต่ว่าสิมีรึบ่มีล่ะลอตเตอรี่
งวด งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมาตีห้าอย่ามาตีสี่ตีห้าอย่ามา
ตั่ว
ปู่บอกว่าคันซื้อบ่ได้ให้ไปซื้อตัวให้ซื้อตัวเก่า
ให้ซื้อตัวเก่า
มื้อเหิง
งวดวันหนึ่งนี่
อ๋อ
ครับมื้อคืนมื้อคืนสุดท้ายเลย ไปซื้อตัวเก่า
คันซื้อว่าสู้ๆบ่คันสู้ซื้อบ่ได้สู้ไปซื้อตัวเก่าตัวว่าซั่นบัดนี้ตัวเก่าคันคนมีทุกข์บ่มาเด็กบัดนั้นบ่ตัวเก่าเฮาสิรับเฮาสิวนไปขึ้นเอางวดเบิ่งหนึงอะ395เต็มๆเลยนะ
อื
อืม
ม
อันนี้มันเบื่อข้อยก็เบื่อเนาะมาเด็กกดวันนี้อันนี้ก็มันสิเป็นน่ะนั่นน่ะมันสิมีแนวบังอยู่น่ะแม่นแม่นสิแนวบ่ได้อยู่นั่นน่ะ
คือหว่างหั้นเนาะคือ
อืม
งวดใดก็อย่า
ว่างหั้นแฮ่งงามคักเลย งามปานนั้นก็
ขนาดคนมีโจกเคยเข้ามาลักษณะเก่าน่ะบ่ว่าบ่นึงก็บ่นึกว่าสิสามตัวแตกก่อนพุ่นดิถ้าเข้ามาลักษณะเก่าน่ะอันนี้ก็บ่แม่นเว้านั่นน่ะดอก คือว่ามันก็แม่นดีเพราะว่า เพราะว่าต้องการคำว่าไปซื้อตัวเก่าส่วนมากสิย้อนไปเบิ่งงวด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 ก่อนแม่นบ่ล่ะ
อืม
นั่นน่ะวันนี้ข้อยก็ได้เบอร์มื้อนั้นข้อยก็เบอร์ข้อยสิคิดยังบ่ออกเลยมื้อนั้นแล้วมาเว้าเรื่องฝันอีกที่บัดนี้ฝันว่าหลวงพี่ผมฝันเห็นพ่อมีนมีนพิชยาว่าซั่นอายุ34ปีว่าซั่นมึงดู
อืม
ก็ยังบ่ซื้ออยู่นี่
เดี๋ยวมันออกสี่สามถึงสามสี่
มันออก 43
ออก ออก
อันหลายคนคันมันสิบ่มีดวงขนาดเทิงของปู่ก็43เจ้าของก็ฝันได้อีกนะเอ้า
อ๋อ
มันก็มาถึง43มันไปถือพุ่น95พุ่น
อืม
มันบ่ซั่นน่ะนั่นน่ะคนบ่มีดวงบ่มีโชคขนาดเป็นคนเฮาสิบ่เว้าเรื่อง43แล้วเพิ่นเป็นคนเอ่ยขึ้นมาเองก่อนพร้อมจังซี่นะนั่นน่ะคนมีโชค เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้งวดนี้สิเปลี่ยนให้ทันทีเลย
คนมีโชคใหญ่นะครับพระอาจารย์บัน
เบิ่งสิเบิ่งงวดนี้ล่ะ
ครับวันนี้ต้องหกหลัก
บัดนี้คันคันงวดนี้คันเบิ่งแล้ว มาลอยถ้อยสิว่าจังซี่ล่ะบัดนี้คนลอยถ้อยแล้วอ๋อแต่มีสั่งไม่มีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็รอก็รอพุ่นน่ะกัน
ค่ะ
กันกลับมาทันพุ่นน่ะ
ค่ะ โอ้ย
นะเหมือนแนวสิถามแล้วเนาะอันนี้ก็ได้
หมดตั่ว
อืมเวลาก็บ่น่าสิหลายเนาะ
คันอยากถามอีกหลายอยู่หั้นบ่ถามเวลามันหลายแล้ว
ว่าเอาถามมา
ครับ
เอารวดเอาฮอด4ชั่วโมงก็ได้ตัว
เอาล่ะอย่าเอาโดนหลายสิมีธุระไปทางอื่นอยู่แหม
เอาเขาจะรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้เนาะ
จ้า
อ้าวสาธุสาธุ
ครับผม
จ้า
สาธุ